สวัสดีค่ะ มาถึงข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ข้อ ห้า Slip เงินเดือนนะคะ รหัส P S L I P สอง นะคะ ค่ะ เราจะก๊อปรหัสตรงนี้นะคะ ไป search หาในโปรแกรม ค่ะ เราจะ search หาตรงเมนูตรงนี้นะคะ แล้วก็กด Enter ค่ะ ยอดเงินเดือนประจำเดือนนะคะ เราจะใส่เดือนสองนะคะ สองห้าห้าแปด งวดที่หนึ่งนะคะ แล้วก็กดโอเคค่ะ เราจะเซฟออกเป็นไฟล์นะคะ ชนิด R E P เอียใช้นะคะ แล้วก็กดตรงสี่เหลี่ยมเล็กๆตรงนี้นะคะ เพื่อดูว่าเราเซฟไว้ที่ไหน ในที่นี้เป็น ไดรฟ์ C smartbit dot bin ถูกต้องนะคะ แล้วก็กด back กลับไปเลยค่ะ แล้วก็กด print นะคะ นี่คือใบแจ้งยอด เงินเดือนของพนักงานรายเดือนนะคะ เป็นสลิป ก็จะบอกรายละเอียดต่างๆของแต่ละคนนะคะ พนักงานแต่ละคน อันนี้คือหน้าที่หนึ่ง มีการหักภาษีหน้าที่จ่ายด้วยนะคะ แล้วก็เงินประกันสังคม มีเงินเดือน นี่ของนางสาวสุขใจเก่งมากนะคะ ดูคนที่สองนะคะ นายดีจริงแน่นอนนะคะ นายดีจริงแน่นอนจะมีเงินหักอื่นๆด้วยคือห้าร้อย ต่อมานะคะ มาดูของนางสาวงามจริงดีพร้อมนะคะ ก็จะมีเงินเพิ่มอื่นๆอีก หนึ่งพัน ค่ะ อันนี้ก็เป็นสลิปเงินเดือน ก็เมื่อเสร็จแล้วก็กดออกได้เลยค่ะ ค่ะ สำหรับข้อห้านะคะ สลิปเงินเดือนนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ สวัสดีค่ะ